สวัสดีครับ ลุงโจสมุนไพรโจฮักนะสารคาม พร้อมด้วยช่องป๋าจุ๋ยคนสารคาม ช่องนายรักต้นไม้ ช่องทองเอกไทยเดนมาร์ก วันนี้เราก็จะมาอัปเดตเรื่องของคุณแม่ประสิทธิ์ ซึ่งเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตตายครึ่งซีกท่านผู้ชมเกี่ยวกับเส้นเลือดในสมองตีบตันแตกนะครับ แตกเลยนะสำหรับคนนี้นอนติดเตียงสำหรับวันนี้เราก็จะมาคุยกันสักนิดหนึ่งนะท่านผู้ชมเกี่ยวกับเขามีพฤติกรรมใด ๆ มาก่อน ก็คือพฤติกรรมการกินเหล้าขาเหล้าเหมือนสำเนียงเลยนะครับ เป็นการนำเสนอในเรื่องของที่เส้นเลือดในสมองตีบตันแตกที่ขาเหล้านะครับ ไม่เมาไม่กลับก็มี แต่บางครั้งก็คือไม่ได้กินนะ แต่บางครั้งก็กิน อันนี้ครอบครัวก็เล่าให้ฟังว่าบางทีเขาก็เมามาเหมือนกัน คือ <laughs> เนาะบางทีทำอสมหรืออะไรก็แล้วแต่ท่านผู้ชมงานเลี้ยงนี่ก็ต้องมีบ้าง แต่การที่ตัวเองทานเหล้าบ่อยๆนะครับเช้าเป๊กเย็นเป๊กไม่รู้เป๊กเล็กเป๊กใหญ่ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ แต่ทีนี้นะครับพฤติกรรมแบบนั้นเนี่ยเขาก็มีการเสี่ยงก็คือความเสี่ยงก็คือตายอัมพฤกษ์อัมพาตครึ่งซีกเนี่ยมันมีจากหลายๆสาเหตุด้วยการฉีดคุณวักเนี่ย3 เข็มนะครับไข้หวัดใหญ่1 เข็ม เพราะฉะนั้นแล้วแอลกอฮอล์เนี่ยมันจะไม่ถูกนะครับ มันจะเป็นผลพวงต่อเนื่องกับในการใช้ชีวิต และการกินเหล้านะครับ การกินเหล้าเนี่ยเช้าเป๊กเย็นเป๊กนะเป๊กเล็กเป๊กใหญ่เราไม่ทราบ แต่แล้วก็กินข้าวกินอาหารลงไปนะครับ มันก็จะมีส่วนคือในหลอดเลือดของเราท่านผู้ชม หลอดเลือดของเราถ้าประกอบไปด้วยแอลกอฮอล์ที่มากมาย และประกอบไปด้วยอาหารการกินที่อาหารติดมัน และการกินเหล้าบ่อยๆ การสังคมบ่อยๆ ก็มีส่วนในการที่เราจะเป็นเส้นเลือดในสมองตีบตันและก็แตกได้โดยง่ายดาย เพราะฉะนั้นเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตครึ่งซีกนะครับ ก็คุณแม่ประสิทธิ์นี่เขาเป็นซีกขวานะครับ เป็นซีกขวา แล้วก็เวลายิ้มเนี่ยปากข้างซ้ายเนี่ยมันจะเบี้ยวเข้าไป ปากข้างซ้ายเลยนะ เบี้ยวเข้าไปเลย เพราะฉะนั้นแล้วปากของคนเราท่านผู้ชม มันก็สามารถที่จะตกไปด้านใดด้านหนึ่งได้ เอาล่ะนะครับ เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตตายครึ่งซีกซีกขวาเนี่ยก็คือไม่มีเรี่ยวมีแรงนะครับ กล้ามเนื้ออ่อนแรง คือผมไปถ่ายทำตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ มีนา เมษา เดือนนี้เดือนพฤษภาท่านผู้ชมต้นเดือนนะครับ แล้วก็เป็นอะไรที่มีความคืบหน้าคือนะครับ เขามีการจากนอนที่นอนติดเตียงนะครับ ออกจากโรงพยาบาลเนี่ยนะครับ และก็เดือนพฤษภามานอนที่บ้านโจก็ได้ทำการบำบัดนะครับ ใช้ตำรับชาสมุนไพรหินฟ้าแลบในท่านผู้ชมเกี่ยวกับในการขับต่างๆ แต่ระยะเวลามันจะเป็นการพิสูจน์นะครับ พร้อมไปด้วย อาหารการกินพร้อมไปด้วยในการทานชาตำรับชาสมุนไพรหินฟ้าแลบในการบำบัดซึ่งมีสมุนไพรมากมายหลายชนิดนะท่านผู้ชมเกี่ยวกับในการบำบัด ให้หายไป นะครับให้ดีขึ้น ว่างั้นเถอะ ทีนี้วันนี้นะครับเป็นการที่นำเสนอเกี่ยวกับการหัดเดินแล้วท่านผู้ชมคือเดือนกุมภาเนี่ยที่สามีเขาเนี่ยมาหาโจนะครับพร้อมหลาน แล้วก็ได้พูดได้คุยกันโจก็ให้ ชาไปทาน กุมภาพันธ์ 2566 มีนาคม 2566 เมษายน 2566 3 เดือนแล้วท่านผู้ชมเดือนนี้เป็นการเริ่มต้นเดือนที่4เนี่ยเขาก็มีการหัดเดินนะครับโจก็จะมีภาพต่างๆให้ นะครับภาพของคุณแม่นี่แหละ นะครับว่า เดือนนี้เดือนพฤษภาเป็นอย่างไรนะครับ พ่อโจไปถ่ายทำเมื่อวันที่5พฤษภาคม 2566 นะครับเดือนที่4เนี่ยคุณแม่มีการหัดเดินนะท่านผู้ชมไม่ได้นั่งอย่างเดียวและเราก็จะเห็นพฤติกรรมของเขาเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างในการหัดเดินนะครับแต่โจก็จะดับเสียงไว้นะเพราะว่าจะไม่คุยนะครับก็ให้เขาดูพฤติกรรมในการเดิน นะครับเขาจะไม่นอนอย่างเดียวนะบางวันนะครับเขาจะเช้าเย็น นะครับเช้า เดินเช้าเดินเย็นนะครับเดินไปสัก 3-4 รอบนะครับบางทีก็เริ่มใหม่ นะครับก็มานั่งที่เตียงแล้วก็เริ่มใหม่อะไรอย่างเงี้ยเหนื่อยก็พัก แล้วก็บางครั้งก็มีตอนเที่ยงด้วย มีด้วยนะมีกึก คือเกิดอาการที่อยากเดินอ่ะ เราก็เข้าใจคนป่วยเนาะเขาก็อยากหายนะครับส่วนตอนเย็นเนี่ยเขาก็เดินเหมือนกันท่านผู้ชมเดินแล้วก็มีการช่วยเหลือตัวเองนะครับถ้าเดินลงจาก วินแชร์นะครับเขาจะมีการลงเป็นแบบไหนท่านผู้ชมก็ดูได้เลยนะครับก็เป็นภาพที่เป็นวิดีโอนะครับไม่ใช่เป็นภาพนิ่ง นะครับโจจะไม่ลงภาพนิ่งนะของคุณแม่เนี่ยเพราะว่าการที่กล้ามเนื้ออ่อนแรงแขนขาอ่อนแรงเนี่ยอัมพฤกษ์อัมพาตตายครึ่งซีกเนี่ยมาจากฉีดคุณวัก นะครับ3 เข็มนะครับไข้หวัดใหญ่เข็มหนึ่งแต่เขาก็มีพฤติกรรมในความเสี่ยงท่านผู้ชมเกี่ยวกับการกินเหล้า นะครับก็เช้าเป๊กเย็นเป๊กเป๊กใหญ่เป๊กเล็กเราก็ไม่ทราบนะครับ ก็ผู้ป่วยก็อยากจะนั่นๆเหมือนกันนะครับก็คือ จริงๆแล้วเรื่องของต่างๆเนี่ย คนในครอบครัวก็จะเล่าให้โจฟังเบื้องต้นแล้วว่า บางวันคุณแม่ก็เมามางานเลี้ยง นะครับเพราะฉะนั้นแล้วอสม.หรืออะไรก็แล้วแต่ท่านผู้ชมก็จะมีงานเลี้ยงกันเยอะแยะมากมาย นะครับแล้วว่าบ่อยนะครับเงินเดือนก็ไม่มีหรอกนะครับแต่ก็มีนิดๆหน่อยๆอ่ะเหมือนไม่มีนั่นแหละ แต่การที่ เป็นคนที่ชอบสนุกสนานนะครับกินเหล้ากินยานะครับก็เป็นเรื่องธรรมชาติ แต่เรื่องของที่เราจะมาบำบัดกันเนี่ยนะครับ ก็เดือนนี้เป็นเดือนที่4นะ3เดือนเต็มๆนะครับก็เริ่มที่จะหัดเดินในช่วงเดือนมีนาแล้วล่ะ มีนาประมาณสักประมาณกลางๆเดือนเนี่ยเขาเริ่มหัดเดินแต่โจก็ไม่ได้ถ่ายท่านผู้ชมได้รับชมกัน นะครับแค่สัมภาษณ์กันนิดๆหน่อยๆ แต่เดือนเมษาเดือนพฤษภาเนี่ยเป็นเดือนที่โจต้องถ่ายทำให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันว่าเขาเดินแล้วเขาในการใช้ชีวิตเป็นอย่างไรนะครับแต่ก็มีบางครั้งนะครับแฟน สามีเขาก็เล่าให้ฟังว่านะครับ เรื่องอาหารการกินก็ลำบากเพราะว่าคนสมัยนี้มีอะไรก็ลงแต่น้ำมันน้ำมันนะครับคือทอดไง นะครับทอดได้ง่ายๆ เป็นอย่างนั้น คือ มาดูภาพกันสักนิดหนึ่งท่านผู้ชมหลังภาพนี้เป็นภาพจากสมองจริงนะครับ เป็นภาพจากสมองจริงนะครับ มาดูกันสักนิดหนึ่งว่าเป็นอย่างไร อันนี้เส้นเลือดนะครับเวลาเราไปฉีดคุณวักไปแล้วเนี่ย บางคนเนี่ย2 เข็ม3 เข็ม4 เข็ม5 เข็ม6 เข็มก็แล้วแต่นะครับ เขาคงจะให้โล่หรอกนะฉีดมากๆเนี่ย แล้วทีนี้เป็นยังไงท่านผู้ชมภาพนี้เป็นภาพสมองจริงนะครับ พอให้เห็นการถ่ายสมองเนี่ย เส้นเลือดในสมองตีบเนี่ยตีบตันนะครับมันตีบนะส่วนที่ตีบ มันก็จะลีบลงไปเลยเลือดไม่สามารถที่จะไหลเวียนได้เพราะว่าเลือดมีการแข็งตัวนะครับเขาเรียกว่า หลอดเลือดอุดตันนะครับหลอดเลือดมีการแข็งตัวแล้วก็อุดตัน ไอ้ส่วนที่ลีบก็ลีบเลยนะครับโจก็จะวงกลมไว้อันนี้ส่วนที่ลีบอันนี้ส่วนที่อุดตันนะครับส่วนที่แตกก็เป็นเส้นแดงๆที่มันจะแตกได้ทุกเมื่อนะครับถ้าอุดตันก็คือตายครึ่งหนึ่งท่านผู้ชมก็คืออาจจะเป็น นอนเหยียดยาวไปเลยนะครับ เป็นอย่างนั้นในการบำบัดรักษาเนี่ยมันยาก นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเคสแต่ละเคสก็จะผ่านประสบการณ์ของโจนะครับประสบการณ์ของผมนี่แหละในการที่จะช่วยบำบัด เรื่องของ หลอดเลือดสมองตีบตันและก็แตกนะครับ ก็อันนี้ท่านผู้ชมก็เห็นภาพแล้วเนาะภาพสมองเนี่ยเป็นอย่างไร คือเลือดเนี่ยมันเกิดการแข็งตัวเพราะ คุณฉีดคุณวักไปแล้วเนี่ยนะครับ ผมไม่ได้ให้ร้ายนะแต่เดี๋ยวนี้มีแบบนี้เยอะแยะมากมายเป็นเพราะว่าผมมีประสบการณ์นะครับในการบำบัดคนพวกนี้ นะครับกลุ่มนี้ด้วยนะครับ คือคนที่ฉีด1 เข็ม2 เข็ม3 เข็มก็แล้วแต่อาจจะมีตุ่มมีตอขึ้นแล้วก็มีอาการคันขึ้นก็โทรหรือ ID Line มาหาโจก็ได้นะครับ085 589 6623ท่านผู้ชมแล้วก็ ID Line มาก็ได้นะครับ แล้วก็มาโทรมาปรึกษาก็ได้นะท่านผู้ชม ช่วงนี้ข่าว พวกนั้นมันแรงมากเพราะฉะนั้นแล้วในการกินสมุนไพรเนี่ยโทรคุยกับโจนะครับเพราะว่าท่านจะได้ปลอดภัยแล้วก็ปรึกษาก่อนก็ได้นะครับไม่ซื้อไม่หาไม่เป็นไรโทรมาพูดมาคุยก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ข่าวเกี่ยวกับพวกที่แบบฆ่ากันนี่มันก็เยอะนะครับฆ่ากัน ไม่ใช่ต่อเนื่องนะฆ่ากันแบบมาราธอนอ่ะเดี๋ยวนี้ตำรวจกำลังแบบ โอ้นะไม่สารภาพอันนี้ก็เป็นเรื่องของเขานะแต่ว่าในการที่ สมุนไพรเนี่ย สมุนไพรเราต้องปรึกษาคนที่นะครับมีประสบการณ์อย่างผมเนี่ยมีประสบการณ์เส้นเลือดในสมองตีบตันแตกหลอดเลือดในสมองอุดตัน นะครับเป็นอย่างไรมันจะมีสาเหตุท่านผู้ชมมันจะมีผลพวงเข้ามานะครับ ไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมการกินพฤติกรรมของคนนั้น นะครับพฤติกรรมพฤติการของคนนั้นว่า กินเหล้ามาหรือเปล่ากินเหล้าบ่อยๆหรือเปล่ากินอาหารติดมันหรือเปล่านะครับกินอาหารหวานจัดเค็มจัดไปหรือเปล่า เพราะฉะนั้น นะครับเส้นเลือดในสมองตีบตันแตกเนี่ยมันมาจากพฤติกรรมส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็คือการฉีดคุณวักนี่แหละท่านผู้ชม มันมีส่วนนะอย่าคิดว่าผมไปให้ร้ายคุณวักนะครับคือการฉีดคุณวักเนี่ยเข็ม1เข็ม2เข็ม3เนี่ยเดี๋ยวนี้โจมีคนไข้เยอะแยะมากมายนะครับแฟนคลับมากมายที่มาปรึกษาเรื่องนี้มีตุ่มมีตอขึ้นมาโอ้ยเต็มหน้าเต็มตานะครับ ผมก็ทำการบำบัด ให้หายแล้วนะอย่างน้าทูลที่อยู่บ้านดุงเพราะฉะนั้นคุณแม่คนนี้นะครับ คุณวักเนี่ยมีส่วนและมีส่วนในการที่เขามีพฤติกรรมพฤติการในการกินเหล้า นะครับเช้าเป๊กเย็นเป๊กทุกวันท่านผู้ชม บางวันก็เมามาเลยมีงานเลี้ยง เมามานะครับเป็นอย่างนั้นส่วนเรื่องการออกกำลังกายท่านผู้ชมก็มีส่วนเรื่องของการบำบัดตัวเองในช่วงนี้คุณแม่ประสิทธิ์เนี่ยก็มีการออกกำลังกายยังไงก็เช้ากลางวันเย็นบางครั้งก็เช้ากับเย็นเท่านั้น ตอนเย็นคืออย่างนี้ท่านผู้ชม คือมันอารมณ์เนี่ยมันอยากจะออกคนก็อยากจะหายเนาะ เราก็ทราบ ทีนี้นะครับ ด้วยการที่คุณแม่เนี่ย เขาเป็นเส้นเลือดในสมองตีบตันแตกแล้วเนี่ยนะครับจะทำอย่างไร ให้กล้ามเนื้อส่วนนั้นกลับคืนมาดั่งเดิม มันก็ต้องใช้ระยะเวลาท่านผู้ชมเคสแต่ละเคสคนแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นแต่ที่สิ่งที่เหมือนกันก็คือตายครึ่งซีกนั่นแหละใช้ระยะเวลาต่อไปเนี่ยผมก็จะสัมภาษณ์เกี่ยวกับน้องฝนนะครับน้องฝนนี่ก็คือ รักษาบำบัดนะครับบำบัดรักษามาตั้งแต่ปี 2564 มาแล้วนะครับ65 ก็มาแล้ว 66 เนี่ยยังไม่ได้ถ่ายลงคลิปนะแต่ได้คุยกับผมนะเมื่อวานนี้คุณแม่ประสิทธิ์ได้คุยด้วยได้คุยกับ น้องฝนนะครับ น้องฝนนี่เดี๋ยวนี้ใช้ชีวิตแบบเป็นปกติได้แล้วท่านผู้ชมแต่ว่ากล้ามเนื้อมันก็ต้องมีการพัฒนาค่อยๆพัฒนาอย่าใจร้อนนะครับและเรื่องอาหารการกินเนี่ยอย่ากินของมันผัดผัดทอดที่มากเกินไปและก็บ่อยเกินไปนะครับขาเหล้าเนี่ยต้องเก็บไปคิดแล้วนะครับเพราะว่าถ้าเป็นอย่างคุณแม่ประสิทธิ์เนี่ย ท่านลองนึกตึกตรองดูแล้วกันว่าสมควรที่จะกินต่อไปหรือไม่ นะครับ การที่เข้าสังคมไม่จำเป็นต้องกินเหล้านะท่านผู้ชม กินอาหารอะไรแซ่บๆต่างๆ มากมาย ส้มตำไก่ย่างหรือมีอะไรที่มากมายแกงอ่อม โอ้ยมากมายเลยไม่จำเป็นต้องมีแอลกอฮอล์ จริงไหมนะครับ แต่พอเป็นแล้วมันแก้ยากนี่ไง นะครับผม เอาล่ะนะครับ อันนี้ก็คือ มีภาพที่มาจากสมองจริงนะครับ เส้นเลือดอุดตันไขมัน เส้นเลือดอุดตันเนี่ยเส้นเลือดอุดตันเนี่ย ในเลือดของเราเนี่ยมันประกอบด้วยน้ำ 91% เพราะฉะนั้นสิ่งแปลกปลอมเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นสารเคมีต่างๆ ที่เข้าไปด้วยการฉีดคุณวักเนี่ย2เข็ม3เข็ม4เข็ม5เข็มก็แล้วแต่6เข็มก็แล้วแต่นะครับ ไปเอาโล่กับคนนั้นได้เลยนะครับ คนที่สั่งเข้ามานั่นแหละไปเอาโล่กับเขาเลย นะครับ ว่าฉีดมาแล้วอุ้ย6เข็ม7เข็มคอยดูแล้วกัน นะครับ ว่าจะเป็นอย่างไร เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ไม่ได้พูดเสียดสีนะ แต่เรื่องจริงนะครับ เรื่องนี้มันเรื่องจริง เพราะว่าผมอยู่กับแฟนคลับ ผมอยู่กับประชาชนไง นะครับ คุณนั่งโต๊ะทำงานคุณไม่ทราบหรอก แต่ตัวผมเนี่ยมีเบอร์โทรศัพท์ชัดเจนไงโทรได้เลยไง ผมก็เลยมีประสบการณ์นะครับว่าเขาไปทำอะไรมาบ้าง เขาตรวจ นะครับ สุขภาพอะไรมาบ้าง มีพฤติกรรมเป็นอย่างไร พฤติกรรมเนี่ยจากญาติพี่น้องเขาด้วยนะครับ จากเจ้าตัวบางทีก็ไม่อยากเปิดเผยนะกลัวเราด่า ไม่ด่าครับ แต่ผมอยากรู้อยากทราบนะครับ เรื่องนี้หลอดเลือดนะครับ หลอดเลือดมันอุดตันนะครับ เส้นเลือดในสมองตีบตันแตก มันส่งผมได้ถึงนะครับตายครึ่งซีกอัมพฤกษ์อัมพาตครึ่งซีก เพราะฉะนั้นแล้วคุณแม่ประสิทธิ์ก็ต้องรอดูกันต่อไปเดือนแต่ละเดือน โจจะจับนะครับ จะจับว่าอาจต่อไปนี้อาจจะ เดือนหนึ่งหรืออาจจะ2เดือนค่อยค่อยห่างไป ให้เขาพ้นประมาณสัก6-7เดือนก่อน แล้วผมก็2เดือนถ่ายที2เดือนถ่ายที อย่างนั้นถ่ายทำทีนะ ไม่ถ่าย ก็จะทราบว่าเขามีการเปลี่ยนแปลงยังไงนะครับ เพราะว่าโจ จะจับทุก ประเด็นทุกเดือน ทุก2เดือน ทุก3เดือนก็ว่ากันไปท่านผู้ชม ก็ ต้องใช้ระยะเป็นปีเลยนะ บางคน แล้วอายุคุณแม่เนี่ยก็ปาไป 67 68 ไปแล้วนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอายุที่เยอะ ส่วนน้องฝนเนี่ยเขาอายุยังไม่เยอะ เพราะฉะนั้นคนที่อายุยังไม่เยอะเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะดีก่อนใคร แต่ คนเรามันก็มีสิ่งที่หวังนะครับ ความร้ายเข้ามาในร่างกายนะครับเข้ามาในชีวิตเนี่ยคนเราก็หวังอยากจะหายทั้งนั้น เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ด้วยความที่เราค่อยเป็นค่อยไปท่านผู้ชม อย่าหุนหันพลันแล่นนะครับ อย่าเอาแต่ใจตนเอง การเอาแต่ใจตนเองเนี่ยเป็นการที่เราแพ้ตั้งแต่เริ่มคิด นะครับ เอาละนะครับในการใช้ชีวิตของคนที่คุณที่ชื่อว่าคุณแม่ประสิทธิ์นะครับ เป็นหลอดเลือดในสมองตีบตันแตกมาจากพฤติกรรมการกินนะครับ อันนี้มาจากพฤติกรรมการกิน และในการคุณฉีดคุณวัคซีนเข้าไปนะครับ มันมีผลพวงท่านผู้ชมให้กลับไปคิด ถ้าใครฉีดคุณวัคไปแล้วนะครับ จะเข็ม 1 เข็ม 2 เข็ม 3 เข็ม 4 เข็ม 5 เข็ม 6 เข็ม 7 ก็แล้วแต่นะครับ เชิญตามสบายนะครับผม ด้วยความปรารถนาดีจะกับโจฮักนะสารคาม ลุงโจสมุนไพร ช่องป๋าจุ๋ยคนสารคาม ช่องนายรักต้นไม้ ช่องทองเอกไทยเดนมาร์กท่านผู้ชม น้องสาวอยู่เดนมาร์กเดี๋ยวมิถุนายนนี้เราเจอกันนะครับ จะกลับมาที่บุรีรัมย์นะครับ เราก็จะไปคุยไปพูดไปคุยนะครับ กับน้องสาวเขาจะมีประสบการณ์ต่างๆ มากมาย เพราะว่าเขาเรียนฝังเข็มนะครับ สวัสดีครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผมที่ช่องโจฮักนะสารคามลุงโจสมุนไพรครับผม สวัสดีครับสิบอก